เอ๊ะ สุดยอด วิธีการพับนั่นมันอะไรกันน่ะ คิดขึ้นมาเองเลยเหรอ ที่จริงแล้วหัวดีสินะ ตอนนี้ก็เริ่มทำงานบ้านอย่างอื่นได้แล้วด้วย แบบนี้แสดงว่าน่าจะค่อนข้างปรับตัวเข้ากับโลกนี้ได้แล้วล่ะนะ อ้าวจริงด้วย น่าจะถึงเวลาต้องตรวจดูแผลที่ขาแล้ว นี่เบลน่า Stop ว้า โอ้ย เป็นอะไรไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมฉันถึง เอาขาออกไปหน่อย ทำไมเอาแว่นมาใส่อีกแล้วล่ะ อันนี้มันมีไว้ให้คนสายตาไม่ดีใช้นะ เธอมองเห็นไม่ค่อยชัดเหรอ งั้นทำไมถึง งี้นี่เอง แฟชั่นไงล่ะ เบลน่าเองก็สนใจในด้านความงามด้วย งั้นสินะ ถึงช่วงวัยนี้แล้วงั้นเหรอเนี่ย หืม เอานี่ไปใช้ซื้อของให้เบลน่าจังนะจ๊ะ ของขวัญถูกส่งมาแล้ว เอ๊ะ เข้าใจแล้วล่ะ ก็มาถึงร้านที่แม่บอกแล้วล่ะ จะเป็นอะไรไหมนะ ก่อนซื้อก็ถ่ายส่งมาให้แม่ดูด้วยล่ะ แม่ว่าแบบที่แม่เลือกไว้จะต้องออกมาเหมาะแน่นอนเลย เข้าใจแล้วล่ะนะ เข้าใจไหมไดโตะคุง เด็กผู้หญิงน่ะ เพียงแค่ใส่อะไรที่ให้บรรยากาศต่างจากปกตินิดเดียว ก็น่ารักขึ้นเป็นกองแล้วนะลูก เขาหนวกหูน่ะ วางสายละ ก็บอกว่าเข้าใจแล้วไง ให้ตายสิ เอ๊ะ เบลน่า เอ๊ะ ฉันไม่ได้โกรธเธอนะ เมื่อกี้ คือคุยโทรศัพท์อยู่น่ะ เอาเป็นว่าไม่ได้ว่าเธอหรอกนะ ยิ่งกว่านั้นมาดูทางนี้สิ เอ๊ะ อันนี้ไงที่แม่เคยส่งมาให้ดู สวยดีนะว่าไหม เหมือนตอนนี้จะเป็นที่นิยมเลยด้วย เอาเป็นว่าลองใส่ดูก่อนไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวฉันรอข้างนอกนะ สวมเสร็จก็ออกมาให้ฉันดูหน่อยละกัน จะเข้าใจไหมนะ เอ๊ะ ไวจัง เสร็จแล้วเหรอ อ่ะ ไม่ใช่งี้สิ ฉันหมายถึงให้เธอลองสวมเสื้อผ้าพวกนั้นให้ดูนะ ให้ตายสิ แหมแหม คุณแฟนสาวน่ารักจังเลยนะคะ อีกแล้วเหรอ ไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นกันสักหน่อยหนึ่ง ฉันก็แค่ช่วยเธอที่กำลังเดือดร้อนอยู่เท่านั้นเอง แค่นั้น แต่ทำไมคนรอบๆถึงต้อง น่ารักจังเลยนะคะ เหมาะมากเลยล่ะค่ะ เอ๊ะ กำลังตรงมาทางนี้ แย่แหละ ถ้าขืนมาทางนี้แล้วก็ ทำไมฉันถึง ขอโทษครับ ขอซื้อเจ้านี่ครับ เอ๊ะ แหม คือจริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะ ซื้อครับ เดี๋ยวดีจังเนาะ วันนี้ได้ซื้อเสื้อผ้าที่ใส่เข้าด้วย ฉันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ แต่ว่าจะดีจริงๆเหรอ กับแว่นอันนั้นน่ะ ฉันว่าอันที่เป็นวงกลมน่าจะดูเหมาะกว่านะ เอาเถอะ แบบว่ารู้สึกมองหน้าตรงๆไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้แฮะ คุณอาซึมิ ไอเดะ คุณอาซึมิ เมื่อวานฉันไม่ได้มาน่ะ ขอยืมสมุดโน้ตมาลอกหน่อยจี้ อ่ะ ได้สิ เดี๋ยวเถอะ คาเอเดะน่ะไม่ใช่คนใช้นะ เอ๋ แต่ว่าคุณคาเอเดะเป็นคนที่คอยรับฟังคำขอของทุกคนนี่นา ก็ถึงได้พูดอยู่นี่ไง อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก อ่ะ สมุดโน้ต ขอบใจนะคุณอาซึมิ นี่แม่พระชัดๆเลย ใจดีเกินไปแล้วนะ คาเอเดะ ฮู้คุณอาซึมิ คือว่าวันนี้เรามีประชุมกรรมการนักเรียนน่ะ เอ๊ะ อะ งั้นเหรอ ประชุมกันวันนี้สินะ งั้นเดี๋ยวฉันไป ไดโตะ สอนกันบ้างสิเว้ยเฮ้ยเพื่อน ไดโตะความสัมพันธ์กับแฟนสาวคนนั้นคืบหน้าไปถึงไหนแล้วล่ะ หยุดปากไว้เลยนะ ดีจังเลยนะ มีสาวน่ารักขนาดนั้น ก็บอกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบนั้นไง ฟังนะ ฉันกับยายนั่นไม่ได้เป็นแฟนหรืออะไรกันสักหน่อย เฮ้ย แล้วหน้าเองแดงทำไม ทาคาสกิคุง มีเวลาว่างสักหน่อยไหม น่ากลัว งั้นหลังจากนี้ แต่ละกลุ่มก็ช่วยไปทำความสะอาดตามสถานที่ที่ได้แจกแจงไปด้วยนะครับ ปี 1ห้องเรียน ปี 2สนามหญ้า ปี 3โรงยิม ค่ะ ดีจังเลยเนาะ ได้ทำแค่ในห้องเอง เนาะ พักหลังๆมานี้รู้สึกว่าคุณอาซึมิเย็นชาขึ้นยังไงก็ไม่รู้ คลับคล้ายเหมือนจะโดนเกลียดอยู่เลย ไม่หรอกคิดมากไปแล้วเรา เนี่ย งั้นเริ่มทำความสะอาดกันเลยไหม เข้าใจแล้วล่ะนะ เอ๊ะ อะไรกันนะ สายตาที่เย็นชาปานนั้น นี่เราโดนเกลียดจริงๆแล้วนี่หว่า ขอโทษนะครับ พอดีมีคนช่วยยกโต๊ะสักคนไหมครับ เดี๋ยวฉันจะช่วยเองนะคะ อ่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากได้คนมาช่วยขนเจ้านี่จังเลยนะ ตอนนี้มือไม่ค่อยมีแรง เพราะงั้นคงจะไปช่วยไม่ได้เหรอนะ โกหกแล้ว ช่วยไม่ได้แล้วนะ รีบๆทำให้เสร็จไปก่อนดีกว่า ไคโตะคุง ดูรีบจังเลยนะ เอ๊ะ อ๋อ ก็อยากรีบทำให้เสร็จไวๆน่ะ ไอ้นั่นใช่ไหมล่ะ คือเป็นห่วงคุณแฟนสาวละสิ ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่สิ ก็เป็นห่วงจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันสักหน่อย นั่นไง ก็บอกไปแล้วไง ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนกันน่ะ คือคุณอาซึมิครับ ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่เหรอ ฉันคิดว่าเนื้อแท้ของการทำความสะอาดก็คือการทำให้สกปรกนะ วิถีเซนเหรอ ไม่ใช่นะ คุณอาซึมิ มันทำความสะอาดกันดีๆดีกว่านะ เสร็จไวเหมือนกันนะเนี่ย แค่นี้ก็กลับบ้านได้สักที ต้องไปรายงานให้คุณครูทราบด้วยสินะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะคุณครู โอ้ เร็วจังเลยนะ ทุกคนก็แยกย้ายกัน อ๋อ คือว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะนะ พอดีว่าครูลืมผัดคนให้ไปช่วยทำความสะอาดห้องเอกสารด้วยนะ พอจะให้คนที่ยังพอมีเวลาอยู่ไปช่วยทำความสะอาดให้หน่อยได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปช่วยนะคะ ฟู เฮ้ ถอดเสื้อชอบฉากนี้จริงเลย เอาละรีบๆทำให้เสร็จดีกว่า แต่ว่านี่มัน จะใช้เวลากว่าที่คิดนะเนี่ย ว้าย เจ็บจัง ทำไม ฉันถึงเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ เมื่อกี้ก็เหมือนกัน แคร์คนรอบข้างมาก จนสุดท้ายก็ลงเอยมาทำอยู่คนเดียว ฝากด้วยนะ กับทาคาสกิคุงก็เหมือนกัน ทำตัวเหมือนว่ายอมรับแฟนสาวของทาคาสกิคุงได้แล้วแท้ๆ แต่ก็ยังไปทำตัวงี่เง่าใส่อีก ชักรู้สึกไม่ชอบตัวเองขึ้นมาแล้วสิ โอ้ คุณอาซึมิเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมมานั่งอยู่บนพื้นล่ะ ทาคาสกิคุง ก็เหมือนกันนั่นแหละ ทำไมถึงได้ พอดีฉันไม่เห็นคุณอาซึมิน่ะ ก็เลยคิดว่าคงจะไปช่วยอะไรใครอีกแน่ๆเลย ก็เลยลองตามหาดู แล้วก็ได้ยินเสียงเข้า เอ๊ะ แต่ว่าไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมเนี่ย ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ห้องพยาบาล เอ๊ะ แหม่ จิ้นใครดีวะเลย ทาคาสกิคุงรำคาญใช่ไหม ก็ไม่ได้อะไร ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ฉันเดินไปเองคนเดียวได้แล้ว จะให้ฉันทิ้งคนที่บาดเจ็บอยู่ได้ยังไงกันล่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็มีนัดกับคุณเบลน่าอยู่ใช่ไหมล่ะ รีบไปหาคุณแฟนสาว ไม่ใช่แฟนสักหน่อย ฉันก็พูดให้พวกชิเกะฟังไปเหมือนกัน ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น ถึงจะบอกรายละเอียดไม่ได้ก็เถอะ แต่เอาเป็นว่าเบลน่าแค่มาอยู่กับฉันชั่วคราวก็เท่านั้น ไม่ได้เป็นแฟนหรืออะไรกันสักหน่อย แล้วยิ่งกว่านั้น อย่าไปแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยตัวคนเดียวเลย ถ้าส่งเสียงเรียกกัน เดี๋ยวฉันก็จะมาช่วยด้วยอีกแรงเอง เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วแผลล่ะ อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวมากจะดีกว่า ขอโทษที เรื่องนั้นฉันโกหกนะ ทำไมถึงโกหกเรื่องอะไรแบบนั้นล่ะ กับคนทึ่มอย่างทาคาสกิคุงน่ะ ไม่บอกหรอก เอาล่ะ ทาคาสกิคุง เราสองคนไปทำความสะอาดห้องเอกสารกันเถอะ เอ๊ะ ไปเรียกพวกคนอื่นมาช่วยด้วยเถอะน่า เราสองคน